สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะครูปาก็จะมาสอนเรื่องตรรกศาสตร์ค่ะ ในหัวข้อตัวเชื่อมประพจน์นะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ประพจน์ ก่อนอื่นนักเรียนต้องทำความเข้าใจประพจน์ก่อนนะคะ ประพจน์คือประโยคหรือข้อความที่สามารถบอกได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ เราอาจจะให้เป็นตัว P ตัว Q หรือตัว R ก็ได้ค่ะ ตัวอักษรอะไรก็ได้ค่ะ หลากหลายเลยค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ เราจะเรียกว่าประพจน์ รู้จักประพจน์แล้วนะคะ ต่อไปไปรู้จักตัวเชื่อมประพจน์กันค่ะ ตัวแรกค่ะ และค่ะ และจะมีลักษณะคล้าย V คว่ำค่ะ แบบนี้นะคะ นักเรียนทำตามครูเลยค่ะ จะได้ทำได้ค่ะ หรือจะเป็น V หงายค่ะ แบบนี้ค่ะ ถ้าแล้ว ถ้าแล้วจะเป็นหัวลูกศรไปทางเดียวค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ต่อเมื่อจะเป็นหัวลูกศรเหมือนกันค่ะ แต่จะไปทั้งสองทางเลยค่ะ จะไปทั้งทางซ้ายทางขวาเลยค่ะ นิเสธต่อไปนิเสธค่ะ นิเสธจะเอิมลักษณะคล้ายกับตัวหนอนนะคะ ตัวหนอนค่ะ ทำพร้อมกันอีกรอบนะคะ และ และคล้ายวีคว่ำเลยค่ะ หรือ แบบนี้นะคะ หรือ วีหงายค่ะ หรือ ถ้าแล้ว ลูกศรไปทางเดียวค่ะ ก็ต่อเมื่อ หัวลูกศรไปสองทางเลยค่ะ ต่อไปค่ะ นิเสธ คล้ายๆกับตัวหนอน พอจำได้ยังคะ ถ้าจำได้แล้วอ่ะ ไปดูตัวเชื่อมประพจน์ ตัวแรกเลยค่ะ และจะเป็นจริง กรณีเดียวเลยค่ะ ต้องเป็นจริงทั้งหมดนะคะ P อันนี้มีประพจน์อยู่สองประพจน์นะคะ มี P และก็มี Q P ก็สามารถเป็นได้ทั้งจริงแล้วก็เท็จ Q ก็สามารถเป็นได้ทั้งจริงและก็เท็จ เราต้องแยกเป็นกรณีออกมาก่อน ซึ่งอันนี้แยกได้สี่กรณี เพราะว่าประพจน์มีอยู่สองประพจน์คือประพจน์ P และประพจน์ Q นะคะ ถ้ามีสามประพจน์ทำไง ถ้ามีประพจน์ P Q R เราจะทำไงถ้ามีสามประพจน์ แล้วก็แยกออกไปอีกเป็นจริง เท็จ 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 แบบนี้นะคะ ถ้ามีอีกทำไง แล้วก็แตกแยกออกไปอีกนะคะ อ่ะ มาสรุปพร้อมกันค่ะ กรณีแรกค่ะ P เป็นจริง Q เป็นจริง กรณีที่สองค่ะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ กรณีที่สามค่ะ P เป็นเท็จ Q เป็นจริง กรณีที่สี่ค่ะ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ ครูจะสมมุติว่าให้ P เป็นคณิตศาสตร์นะคะ และ Q เป็นวิทยาศาสตร์ กรณีที่หนึ่ง ถ้าเธอผ่านคณิตและวิทย์ทั้งสองวิชา เธอจะได้รับรางวัลจากครูเป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อย บาท สมมุตินะคะ ค่ะ อ่ะ กรณีที่หนึ่ง ถ้าคณิตผ่าน วิทย์ผ่าน เธอจะได้รับเงินจากครูไหมคะ ได้ค่ะ เพราะและและจะต้องจริงทั้งคู่ถึงจะได้จริง ต่อไปค่ะ กรณีที่สอง คณิตผ่าน แต่วิทย์ตก เธอจะได้รับเงินจากครูไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าและจะต้องผ่านทั้งคู่ถึงจะได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้รับเงินจากครูแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ กรณีที่สามค่ะ กรณีที่สาม คณิตตก แต่วิทย์ผ่าน เธอจะได้รับเงินจากครูไหม ก็ไม่ค่ะ เพราะว่าต้องผ่านทั้งคู่ถึงจะได้รับเงิน คำว่าและคือต้องทั้งคู่ เพราะฉะนั้นไม่ได้รับค่ะ กรณีที่สี่ค่ะ คณิตตก วิทย์ตก เธอจะได้รับเงินจากครูไหมคะ ก็ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้แน่นอนค่ะ เป็น F ค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะ ว่าและจะเป็นจริงแค่กรณีเดียว คือจะต้องเป็นจริงทั้งคู่นะคะ ถึงจะได้จริง แล้วก็จำแค่กรณีเดียวพอ ตัวเชื่อมละหนึ่งกรณีพอนะคะ และจริงกรณีเดียวคือจริงทั้งหมดถึงจะได้จริงนะคะ จำแค่นี้พอ ต่อไปค่ะ หรือ หรือจะเป็นเท็จกรณีเดียวคือจะต้องเป็นเท็จทั้งหมด สมมุติว่าครูให้ P เป็นคณิตศาสตร์ Q เป็นวิทยาศาสตร์ กรณีที่หนึ่ง คณิตผ่าน วิทย์ผ่าน เธอจะได้รับเงินจากครูไหมคะ ได้ค่ะ ได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ กรณีที่สองค่ะ คณิตผ่าน แต่วิทย์ตก เธอจะได้รับเงินจากครูไหม ก็ยังได้อยู่ค่ะ อ้าว ทำไมถึงได้ เพราะหรือ หรือคือผ่านอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ คำว่าหรือ แต่คำว่าและคือต้องทั้งคู่ หรืออย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไปกรณีที่สามค่ะ คณิตตก วิทย์ผ่าน เธอจะได้รับเงินจากครูไหมคะ ก็ได้ค่ะ หรือผ่านอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แล้ว กรณีที่สี่ อันนี้เธอไม่ได้รับเงินจากครูแน่ เพราะว่าคณิตก็ตก วิทย์ก็ตก อันนี้ไม่ได้แน่นอนค่ะ สังเกตไหมคะ มีอะไรกรณีไหนที่แตกต่างกัน ก็คือกรณีที่สี่ ทำไมคะ คือเป็นเท็จทั้งคู่เลย หรือจะเป็นเท็จได้ก็ต่อเมื่อเท็จทั้งคู่เท่านั้น ให้เราจำแค่กรณีเดียวนะคะ หรือเป็นเท็จกรณีเดียวคือจะต้องเป็นเท็จทั้งหมดถึงจะได้เท็จนะคะ หรืออ่ะลองย้อนกลับไปและสิคะ และให้จำว่าไงคะ และจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อ จริงทั้งหมด ส่วนหรือจะเป็นเท็จได้ก็ต่อเมื่อเท็จทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ผ่านมาสองตัวเชื่อมแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวเชื่อมต่อไปค่ะ ถ้าแล้วค่ะ ถ้าแล้วจะเป็นเท็จแค่กรณีเดียวก็คือ หน้าจริงหลังเท็จ ถ้าไม่ใช่ตามนี้ให้ตอบจริงทั้งหมดเลยค่ะ อ่ะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรกก็คือ หน้าจริงหลังจริงตอบจริงเลยค่ะ โอเคไหมคะ สองนะคะ ข้อที่สอง กรณีที่สองนะคะ หน้าจริงหลังเท็จ ตอบเท็จค่ะ เพราะว่ามันมีเป็นเท็จแค่กรณีเดียวก็คือหน้าจริงหลังเท็จ ต่อไปค่ะ หน้าเท็จหลังจริง อันนี้ตอบจริงค่ะ เพราะว่าที่เหลือเป็นจริงหมด มีเท็จแค่กรณีเดียวเท่านั้น หน้าเท็จหลังเท็จ อันนี้ก็ตอบจริงค่ะ เพราะว่ามันมีเท็จแค่กรณีเดียวก็คือ หน้าจริงหลังเท็จ เธอจำแค่กรณีเดียวนะคะ ถ้าแล้วเท็จกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จนะคะ ผ่านไปสามตัวเชื่อมแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวเชื่อมที่สี่ค่ะ ตัวเชื่อมที่สี่ อันนี้จำไม่ยาก เหมือนกันได้จริง ต่างกันได้เท็จ อ่ะ หน้าเป็นจริง หลังเป็นจริง อ่ะ เหมือนกัน ถ้าเหมือนกันแบบนี้ตอบเลยค่ะ จริง นะคะ กรณีที่สองค่ะ หน้าจริง หลังเท็จ ต่างกันแบบนี้ตอบเท็จเลยค่ะ กรณีที่สามนะคะ หน้าเท็จ หลังจริง ต่างกันแบบนี้ตอบเท็จทันทีค่ะ ต่อไปค่ะ หน้าเท็จหลังเท็จเหมือนกันแบบนี้ให้ตอบจริงเลยค่ะ เราก็จะสรุปได้ว่า เรื่องก็ต่อเมื่อนะคะ เหมือนกันจะได้จริง ต่างกันจะได้เท็จ นิเสธ นิเสธอันนี้ง่ายสุดเลยค่ะ นิเสธก็คือตรงข้ามกันค่ะ ตรงข้าม ถ้าให้ P เป็นจริง นิเสธ P ก็จะต้องเป็นเท็จนะคะ ถ้า P เป็นเท็จ นิเสธ P ก็ต้องเป็นจริงค่ะ มันจะตรงกันข้ามกันนะคะ เดี๋ยวมาทวนกันหน่อยนะคะ ว่าจำอะไรกันได้บ้าง อ่ะและและจะเป็นจริงแค่กรณีเดียวคือจะต้องเป็นทำไมคะ จริงทั้งคู่นะคะ หรือ หรือจะเป็นเท็จแค่กรณีเดียวก็คืออะไรคะ ต้องเป็นเท็จทั้งคู่ ถ้าแล้วถ้าแล้วจะเป็นเท็จแค่กรณีเดียวก็คือหน้าจริงหลังเท็จเท่านั้นนะคะ ก็ต่อเมื่อให้จำว่าเหมือนกันได้จริง ต่างกันได้เท็จถูกต้องค่ะ ถ้าเป็นนิเสธ นิเสธก็คือตรงกันข้ามเลยค่ะ ตรงข้ามกันเลยไหนมาทวนซิ เออ ตัวเชื่อมประพจน์นะ และ หรือ ถ้าแล้วก็ต่อเมื่อ แล้วก็นิเสธที่คล้ายๆกับตัวหนอนนะคะ โอเค วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ